หลายๆครั้งครับเวลาเราสมัครสินเชื่อเนี่ยเจ้าหน้าที่ธนาคารหรือว่าเจ้าหน้าที่สินเชื่อเนี่ยก็จะขอเราเนี่ยค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าในส่วนของสลิปเงินเดือน หลักทรัพย์ในการค้ำประกัน บ้านรถที่ดิน หรือว่าเอกสารประกอบต่างๆ และเมื่อเราเนี่ยส่งไปครบถ้วนแล้ว ในบางครั้งครับเจ้าหน้าที่เนี่ยกลับติดต่อกลับมายังเรา และถามเราว่าสามารถใช้บุคคลในการค้ำประกันได้ไหมมีบุคคลในการค้ำประกันหรือเปล่า เราเนี่ยก็เกิดความสงสัยแล้วนะครับ ว่าเอกสารเราเนี่ยก็ครบถ้วนแล้วนะทำไมถึงจะต้องใช้บุคคลในการค้ำประกันใช่ไหมครับ เพราะในบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่ค่อยสะดวกใจที่จะให้คนอื่นเนี่ยมาเซ็นเอกสารให้ และในบางครั้งนะครับ บุคคลในการค้ำประกันเนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็ได้ ไม่ใช่ว่าตาสีตาสาก็ได้ อาจจะต้องเป็นบุคคลที่เกี่ยวกับข้าราชการ อาจจะต้องเป็นบุคคลที่อายุไม่เกิน หกสิบ ข้อจำกัดเนี่ยค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยไม่ใช้บุคคลในการค้ำประกันได้ไหม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Keng KK กับผมเก่งนะครับครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับอยากจะขอรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกันกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่อ และการเงินที่ทางผมเนี่ยจะนำมาอัปเดตอยู่เป็นประจำนะครับ บุคคลในการค้ำประกัน หรือว่าหลักทรัพย์ในการค้ำประกัน เพื่อนๆเนี่ยอาจจะได้ยินมาค่อนข้างเยอะแล้วใช่ไหมครับตัวสินเชื่อนะครับมีให้เราเลือกเนี่ยค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับหลายตัวเนี่ยเขาก็โฆษณานะครับว่าเขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้หลักทรัพย์ หรือว่าบุคคลในการค้ำประกัน ก็สามารถสมัครได้ แต่จะผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วเรานะครับอาจจะเคยประสบนะครับว่าเราเนี่ยยื่นเอกสารไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่สินเชื่อเนี่ยติดต่อมายังเรา แล้วก็ถามว่าเราเนี่ยสามารถใช้บุคคลในการค้ำประกันได้ไหมแล้วก็มีบุคคลในการค้ำประกันหรือเปล่านะครับในเรื่องนี้นะครับเราเนี่ยจะต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าทำไมเขาถึงอยากให้เราเนี่ยมีบุคคลในการค้ำประกันนะครับแน่นอนครับการมีกับไม่มีบุคคลในการค้ำประกันเนี่ยทำให้โอกาสในการได้รับอนุมัติสินเชื่อเนี่ยต่างกันครับในกรณีนะครับที่เราเนี่ยไม่มีบุคคลในการค้ำประกัน แน่นอนครับความเสี่ยงของธนาคารเนี่ยก็จะเยอะขึ้นทำให้โอกาสในการได้รับอนุมัติเนี่ยอาจจะน้อยลง แต่ในกรณีนะครับที่เราเนี่ยมีบุคคลในการค้ำประกัน ความเสี่ยงของธนาคารเนี่ยก็จะลดลงทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสนะครับที่จะได้รับอนุมัติสินเชื่อเนี่ยสูงขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในกรณีนี้ก็คือกรณีที่เราเนี่ยเครดิตปกติ หรือว่าเครดิตเนี่ยด่างพร้อยเล็กน้อยนะครับแต่ในกรณีนะครับที่เราเนี่ยเครดิตดี ไม่ว่าเราจะใช้หรือไม่ใช้บุคคลในการค้ำประกัน โอกาสในการอนุมัติเนี่ยก็สูงเหมือนกันครับ ในกรณีนี้นะครับที่เราเนี่ยได้รับการติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่นะครับว่าเราเนี่ยสามารถใช้บุคคลในการค้ำประกันได้หรือเปล่านะครับ สิ่งเราสามารถทำได้เนี่ยมีสองอย่างครับ อย่างแรกเลยนะครับก็สอบถามกับทางเจ้าหน้าที่โดยตรงเลยครับว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ใช้บุคคลในการค้ำประกัน สามารถทำวิธีไหนได้บ้าง โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาจะประเมินความเสี่ยงครับอันดับแรกเลยเนี่ยเขาจะดูในเรื่องของรายได้เราครับว่าพอผ่อนในแต่ละเดือนไหม การที่เขาเนี่ยร้องขอในเรื่องบุคคลในการค้ำประกันเนี่ยรายได้เราเนี่ยอาจจะปริ่มมากในเรื่องของเกณฑ์ของเขานะครับรายได้ของเราเนี่ยอาจจะอยู่ที่ สองหมื่น บาท แล้วเราเนี่ยขอสินเชื่อวงเงินอนุมัติมาที่ สองล้านบาทแล้วนะซึ่งมันแบบปริ่มเกณฑ์ขั้นต่ำเขามากเลย เขาเลยอยากให้เราเนี่ยมีบุคคลในการค้ำประกัน เพื่อที่ได้ว่าโอกาสในการอนุมัติเนี่ยจะสูงขึ้นครับถ้าเกิดว่าเกิดกรณีนี้นะครับเราอาจจะคุยกับเขาได้เลยครับถ้าเกิดว่าเอ้ยรายได้ของเราเนี่ยปริ่มไปใช่ไหมความจริงแล้วเนี่ยเรามีรายได้อันอื่นนะแต่ว่ารายได้อื่นเนี่ยเรายังไม่ได้สำแดงแค่นั้นเองเราเนี่ยก็ส่งเอกสารรายได้อื่นเนี่ยเพิ่มเติมไปได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเคสแรกนะครับแต่ในกรณีนะครับที่เราเนี่ยไม่มีรายได้ยิบย่อยไม่ได้มีรายได้เสริมอะไรนะครับเราเนี่ยอาจจะบอกกับเขาไปเลยก็ได้นะครับว่าเราเนี่ยไม่อยากใช้บุคคลในการค้ำประกันแต่ว่ารายได้เสริมอื่นๆเลยเราก็ไม่มีเรามีรายได้อยู่เท่านี้แหละถ้าอย่างนั้นน่ะลดอัตราวงเงินเนี่ยลงมาได้ไหมจากสองล้านอาจจะเหลือล้านห้าแต่ขอไม่ใช่บุคคลในการค้ำประกันไหมอันนี้ก็จะเป็นช่องทางที่สองนะครับที่เราจะสามารถต่อรองได้ครับแต่ถ้าหากนะครับทางเราเนี่ยไม่ได้มีรายได้เสริมอะไรและวงเงินเราเนี่ยก็ต้องการสองล้านเป๊ะๆเลยเนี่ยไม่สามารถปรับลดมาได้เลยถ้าปรับลดมาเราเนี่ยลำบากนะครับกรณีนี้เนี่ยก็ no choice ครับเราเนี่ยอาจจะต้องจำเป็นที่ต้องหาบุคคลในการค้ำประกันครับแต่ว่าบุคคลในการค้ำประกันเนี่ยในหลายๆครั้งนะครับธนาคารหรือสถาบันการเงินเนี่ยจะค่อนข้างเจาะจงในเรื่องของคุณสมบัตินะครับบางครั้งเนี่ยเขาจะขอว่าบุคคลในการค้ำประกันเนี่ยจะต้องเป็นข้าราชการนะตั้งแต่ระดับนี้นี้ขึ้นไปหรือว่าบุคคลในการค้ำประกันเนี่ยจะต้องมีอายุไม่เกินหกสิบปีนะหรือว่าบุคคลในการค้ำประกันเนี่ยจะต้องประกอบอาชีพนะแล้วก็มีสลิปเงินเดือนนะอะไรประมาณนี้นะครับสิ่งที่เราเนี่ยอาจจะทำได้เลยนะครับก็คือการเจรจาต่อรองเขาว่าเอ้ยบุคคลในการค้ำประกันเนี่ยขอไม่แบบลงรายละเอียด detail ขนาดนั้นได้ไหมขอเป็นพ่อแม่หรือไม่ก็ลูกพี่ลูกน้องเลยหรือเปล่านะครับในหลายๆครั้งนะครับถึงแม้ว่าบุคคลในการค้ำประกันเนี่ยจะไม่เข้าเกณฑ์นะครับเราเนี่ยก็ยังสามารถเจรจาต่อรองกับทางสถาบันการเงินได้นะครับก็แล้วแต่ดุลพินิจแล้วก็การพิจารณาของสถาบันการเงินนะครับว่าเขาเนี่ยจะยอมหรือไม่ยอมนะครับแต่โดยส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ญาติพี่น้องนะครับก็มีความเป็นไปได้นะครับที่เขาเนี่ยจะโอเคในเรื่องของบุคคลในการค้ำประกันนะครับเพราะถ้าเกิดว่ามองในแง่ของความเป็นจริงนะครับมองในแง่แบบแง่ร้ายสุดๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยส่งไม่ไหวแล้วก็ไม่มีทรัพย์สินอะไรธนาคารไม่สามารถยึดทรัพย์ได้ใช่ไหมครับแล้วคนค้ำประกันเราเนี่ยเป็นพ่อแม่เราอะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาต้องเข้าใจว่าเราเนี่ยไม่อยากให้พ่อแม่ลำบากอยู่แล้วใช่ไหมครับไม่อยากให้พ่อแม่มีปัญหาอยู่แล้วเราเนี่ยจะต้องพยายามส่งเต็มที่เพื่อให้ไม่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นบุคคลในการค้ำประกันเนี่ยสามารถใช้คนในครอบครัวได้ครับค่อนข้างมีน้ำหนักพอสมควรเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าเรานะครับใช้คนที่แบบค่อนข้างห่างทางสายเลือดไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าคนรู้จักนะครับอันเนี้ยในบางครั้งนะครับธนาคารเนี่ยอาจจะไม่รับในการพิจารณานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางเพื่อนเนี่ยลองต่อรองกับสถาบันการเงินดูก่อนครับเพราะถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยโอเคเนี่ยเราก็สามารถสมัครในส่วนของสินเชื่อได้ไงครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับเกี่ยวกับตัวบุคคลในการค้ำประกันนะครับว่าเราเนี่ยสามารถทำยังไงได้บ้างเพื่อให้เราเนี่ยได้รับโอกาสในการอนุมัติสินเชื่อที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับ ครับและนอกจากคลิปคลิปนี้แล้วนะครับทั้งผมเนี่ยได้มีการรีวิวครับตัวสินเชื่ออื่นที่น่าสนใจตัวเทคนิคทางการเงินหรือว่าการวางแผนทางการเงินนะครับเอาไว้ในช่อง YouTube เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับสามารถกดคลิกเข้าไปดูต่อได้เลยนะครับโดยคลิปนะครับจะปรากฏอยู่ที่หน้าจอนี้เรียบร้อยแล้วครับสามารถกดคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ ยังไงขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ